บ้านนะครับ ตรงที่ขั้นตอนต่อไปเวลาเราเข้าไป dashboard นะมันก็จะมีเราเซตไอ้ขั้นตอนต่อไปเพื่อจะรู้ว่าทางเฟซเขาให้เราทำอะไรบ้างนะครับ ซึ่งขยายกลุ่มมาเยอะนะครับในในโปรไฟล์ของเรานะเพราะฉะนั้นเรามีกลุ่มเยอะก็แชร์ไปตลอดแชร์ไปทุกกลุ่มอย่างน้อยถ้าเราทำวันหนึ่งสิบคลิป แล้วก็มีรูปภาพครับ ก็ช่วงที่ หลาย ๆ ท่านเนาะกำลังมีความสุขในการ ช้อปปิ้งหรือไปตลาดหรือทำอาหารหรือทานอาหารต่าง ๆ นะครับ ผมก็อยากจะการบ้านนะครับ ตรงที่ขั้นตอนต่อไปเวลาเราเข้าไป dashboard นะมันก็จะมีเราเซตไอ้ขั้นตอนต่อไปเพื่อจะรู้ว่าทางเฟซเขาให้เราทำอะไรบ้างนะครับ ซึ่งเองโดยไม่รู้ตัวเนาะหรืออาจจะถูกปิดกั้นโดยไม่รู้ตัวก็ทำให้ยอดวิวหรือแรงต่างของเราเนะ่ะมันไม่ไปไหนครับ มันไม่ไปไหน นะครับผมก็พยายามเรียนรู้ก็จะมีหลากหลายเยอะมาก จะมีหลากหลายเยอะมาก ที่ผ่านมาผมก็คิดว่า เป็นสิ่งที่ถูกต้อง ที่ถูกต้องที่ก่อนที่เราจะแชร์นะมันโอเคไหมมันดีปลอดภัยหรือเปล่า ถ้าทำไม่ถูกต้องอาจจะถูกเตือนถูกปิดกั้น อีกอันหนึ่งก็เป็นในเรื่องของการที่แปลงข้อความอีกโอ้เป็นยี่สิบใช่ไหมเยอะไหมเราก็แชร์เยอะมาก แต่การแชร์ของเรานะครับ เราก็ไม่รู้ว่ากลุ่มบางกลุ่มเขาปิดกั้นเรานะเขา ยินดีให้เราแชร์เขาบางกลุ่มเขาก็มาก็ไม่ให้ข้อมูลเราลงนะ เราต้องไปตรวจสอบด้วยนะครับ เวลาเราแชร์ครับ บางกลุ่มเขาก็อนุมัติให้เราแชร์ได้ ครับสวัสดีครับ ทักทายยามเย็นครับ ทักทายกับทุกท่านมีความสุขนะครับ ในยามเย็นเนาะหาอะไรอร่อยอร่อยทานนะก็ จะมีหลากหลายเยอะมาก จะมีหลากหลายเยอะมาก ที่ผ่านมาผมก็คิดว่า เป็นสิ่งที่ถูกต้อง ที่ถูกต้องที่นะครับ ก็คือเราต้องไปเรียนรู้จาก กูรูหรือจากข้อมูลต่างๆ ที่เขาแนะนำมาให้ดี นะวันนี้ก็เลยอยากจะมาบอกนะครับ ตรงไอ้การแชร์แต่ละครั้งแต่ละคลิปเขาให้แชร์ไม่เกินสามใช่ไหมท่านคิดดูสิบคลิปเราแชร์ทั้งหมดกี่กลุ่มสามสิบกลุ่มใช่ไหมไม่ต่ำครับ เพราะว่าแต่ละแต่ละอาจจะมีความเสี่ยงในตอนหลังเนาะหากว่าเราแชร์ไปเยอะๆครับ คือแชร์ได้ไม่ห้ามเลยได้เนี่ย บางอย่างสิ่งที่เขาให้มาอาจจะทำได้หรือไม่ได้ก็ได้ตรงนี้ อย่างเช่นการแชร์เนาะการแชร์เนี่ยครับ ถ้าเป็นคนที่แนะนำหลาย ๆ ท่านก็แล้วกันว่า ช่วงนี้เขาอาจจะเข้มนิดนึงเรื่องการตรวจสอบหรือการที่เขาให้การบ้านอะไรออกมาครับ ทุกท่านก็ต้องของนโยบายการสร้างรายได้ ผมก็เห็นอาจารย์หลาย ๆ ท่านเนาะที่เข้ามาแนะนำนะครับ ก็เลยนำมาฝากทุกท่านกันแล้วกันนะครับ ว่าก่อนที่เราจะกดเขา ยินดีให้เราแชร์เขาบางกลุ่มเขาก็มาก็ไม่ให้ข้อมูลเราลงนะ เราต้องไปตรวจสอบด้วยนะครับ เวลาเราแชร์ครับ บางกลุ่มเขาก็อนุมัติให้เราแชร์ได้ เรียนรู้ให้ดีนะครับ มันก็เป็นประสบการณ์ก็แล้วกันนะครับ ซึ่งก็กูรูหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็ยังถูกใบเหลืองใบแดงเนาะ ก็จะมีหลากหลายเยอะมาก จะมีหลากหลายเยอะมาก ที่ผ่านมาผมก็คิดว่า เป็นสิ่งที่ถูกต้อง ที่ถูกต้องที่กลุ่มเนี่ยก็ผมก็แชร์ประมาณหนึ่งครั้งแค่นั้นเอง นะฮะแล้วเราก็รับ รับอย่าแชร์อย่างเดียวถ้าแชร์อย่างเดียวแล้วไม่เคยไปทักทายไปอะไรในกลุ่มเขาเลยบางครั้งอาจจะถูกปิดกั้นหรือถูกเตือนได้แล้วอาจจะถูกรายงานไปที่ เอ ไอ เหมือน ครับสวัสดีครับทักทายยามเย็นครับทักทายกับทุกท่านมีความสุขนะครับในยามเย็นเนาะหาอะไรอร่อยอร่อยทานนะเรื่องของนโยบายการสร้างรายได้ ผมก็เห็นอาจารย์หลายๆท่านเนาะที่เข้ามาแนะนำนะครับก็เลยนำมาฝากทุกท่านกันละกันนะครับว่าก่อนที่เราจะกดพัฒนาต่อก็เลยเอามาฝากแล้วมาทักทายกับทุกท่านในยามเย็นกันละกันครับผมสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับทักทายยามเย็นครับทักทายกับทุกท่านมีความสุขนะครับในยามเย็นเนาะหาอะไรอร่อยอร่อยทานนะครับพัฒนาต่อก็เลยเอามาฝากแล้วมาทักทายกับทุกท่านในยามเย็นกันละกันครับผมสวัสดีครับ บางครั้งเราอาจจะดูไม่ทั่วถึงตรงนี้ก็ ทุกท่านต้องไปตรวจสอบตรวจเช็คให้ดีด้วยในการที่แชร์ไปแต่ละกลุ่มแล้วว่าแต่ละกลุ่มเขา ยินดีให้เราแชร์เขาบางกลุ่มเขาก็มาก็ไม่ให้ข้อมูลเราลงนะเราต้องไปตรวจสอบด้วยนะครับเวลาเราแชร์ครับ บางกลุ่มเขาก็อนุมัติให้เราแชร์ได้เขา ยินดีให้เราแชร์เขาบางกลุ่มเขาก็มาก็ไม่ให้ข้อมูลเราลงนะเราต้องไปตรวจสอบด้วยนะครับเวลาเราแชร์ครับ บางกลุ่มเขาก็อนุมัติให้เราแชร์ได้จุดสำคัญตรงนี้แต่ถ้าไม่ไม่แชร์เลย นะลงหน้าโปรไฟล์หน้าเพจเราก็ดีที่สุดหรือถ้าจะแชร์แชร์ลงกลุ่มที่เราตั้งขึ้นเองก็ดีที่สุด ข้อความอีกโอ้เป็นยี่สิบใช่ไหมเยอะไหมเราก็แชร์เยอะมาก แต่การแชร์ของเราครับเราก็ไม่รู้ว่ากลุ่มบางกลุ่มเขาปิดกั้นเรานะ แต่เขาไม่เตือนนะเขาไม่เตือนนะแต่เขาจะปิดกั้นเพราะฉะนั้นเวลาเราลงอะไรไปครับ มันจะไม่มีไม่ไม่ขึ้นที่กลุ่มนั้นแต่กลุ่มมันจะอยู่ที่เราอยู่นะแต่ว่าเราแชร์ครับก็ช่วงที่ หลายๆท่านเนาะกำลังมีความสุขในการ ช้อปปิ้งหรือไปตลาดหรือทำอาหารหรือทานอาหารต่างๆนะครับผมก็อยากจะข้อความอีกโอ้เป็นยี่สิบใช่ไหมเยอะไหมเราก็แชร์เยอะมาก แต่การแชร์ของเราครับเราก็ไม่รู้ว่ากลุ่มบางกลุ่มเขาปิดกั้นเรานะจุดสำคัญตรงนี้แต่ถ้าไม่ไม่แชร์เลย นะลงหน้าโปรไฟล์หน้าเพจเราก็ดีที่สุดหรือถ้าจะแชร์แชร์ลงกลุ่มที่เราตั้งขึ้นเองก็ดีที่สุดเขา ยินดีให้เราแชร์เขาบางกลุ่มเขาก็มาก็ไม่ให้ข้อมูลเราลงนะเราต้องไปตรวจสอบด้วยนะครับเวลาเราแชร์ครับ บางกลุ่มเขาก็อนุมัติให้เราแชร์ได้นะแต่ว่าต้องต้องไปดูด้วยว่า แต่ละกลุ่มเขาเปิดโอกาสให้ให้เราแชร์ข้อมูลแชร์อะไรไปมากน้อยขนาดไหนต้องไปศึกษาระเบียบเขาด้วยนะครับจะถูกปิดกั้นนะ อาจถูกปิดกั้นนะครับ ก็ให้ระวังก็ศึกษาให้ดี ซึ่งประสบการณ์ของผมที่ผ่านมาผมก็โอ้โหวันหนึ่งผมทำสิบคลิปละกลุ่มเนี่ยก็ผมก็แชร์ประมาณหนึ่งครั้งแค่นั้นเอง นะฮะแล้วเราก็รับ รับบทสรุปนะในความปลอดภัย แล้วก็ในส่วนในการแจ้งเตือนอื่น ๆ ที่ทางเฟซเขาแจ้งมาก็ศึกษาให้ดี ศึกษาละเอียดให้ดีก่อนที่จะทำการแชร์แต่ละครั้งแต่ละคลิปเขาให้แชร์ไม่เกินสามใช่ไหมท่านคิดดูสิบคลิปเราแชร์ทั้งหมดกี่กลุ่มสามสิบกลุ่มใช่ไหมไม่ต่ำครับ เพราะว่าแต่ละแต่ละเรื่องของนโยบายการสร้างรายได้ ผมก็เห็นอาจารย์หลาย ๆ ท่านเนาะที่เข้ามาแนะนำนะครับ ก็เลยนำมาฝากทุกท่านกันละกันนะครับ ว่าก่อนที่เราจะกด กฎระเบียบที่เขากำหนดนะครับทำให้ทาง เอ ไอ ทางเฟซนะเขาปิดกั้นเราครับ ก็ช่วงที่ หลาย ๆ ท่านเนาะกำลังมีความสุขในการ ช้อปปิ้งหรือไปตลาดหรือทำอาหารหรือทานอาหารต่าง ๆ นะครับ ผมก็อยากจะนะครับก็คือเราต้องไปเรียนรู้จาก กูรูหรือจากข้อมูลต่างๆ ที่เขาแนะนำมาให้ดี นะวันนี้ก็เลยอยากจะมาบอกนะครับ ตรงไอ้การคงจะเห็นในผ่านสื่ออะไรต่างๆ ตรงนั้น ซึ่งสิ่งสำคัญและจำเป็นนะครับ ก็คือเราต้องไปเรียนรู้จาก กูรูหรือจากข้อมูลต่างๆ ที่เขาแนะนำมาให้ดี นะวันนี้ก็เลยอยากจะมาบอกนะครับ ตรงไอ้ ครับสวัสดีครับ ทักทายยามเย็นครับ ทักทายกับทุกท่านมีความสุขนะครับ ในยามเย็นเนาะหาอะไรอร่อยอร่อยทานนะเคยได้เนี่ย บางอย่างสิ่งที่เขาให้มาอาจจะทำได้หรือไม่ได้ก็ได้ตรงนี้ อย่างเช่นการแชร์เนาะการแชร์เนี่ยครับถ้าเป็นคนที่บางครั้งเราอาจจะดูไม่ทั่วถึงตรงนี้ก็ ทุกท่านต้องไปตรวจสอบตรวจเช็คให้ดีด้วย ในการที่แชร์ไปแต่ละกลุ่มแล้วว่าแต่ละกลุ่มเขานะครับก็คือเราต้องไปเรียนรู้จาก กูรูหรือจากข้อมูลต่างๆ ที่เขาแนะนำมาให้ดี นะวันนี้ก็เลยอยากจะมาบอกนะครับ ตรงไอ้กันที่ผมนะครับ อาจจะถูกปิดกั้นตรงนี้ส่วนหนึ่ง นะผมก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมเราทำจึงเยอะจึงแยะแล้วก็แชร์กลุ่มอะไรไม่ผิดกฎไอ้ชุมชนนะไม่ผิดท่านคงจะเห็นในผ่านสื่ออะไรต่างๆ ตรงนั้น ซึ่งสิ่งสำคัญและจำเป็นการแชร์หรือการอะไรต่างๆ ตรงนี้นะครับ ก็ก็ฝากไว้ในยามเย็นก็แล้วกัน ก่อนที่เราจะแชร์นะมันโอเคไหมมันดีปลอดภัยหรือเปล่า ถ้าทำไม่ถูกต้องอาจจะถูกเตือนถูกปิดกั้น อีกอันหนึ่งก็เป็นในเรื่องของการที่แปลง คลิปสั้นหรือ story ให้เป็นคลิปสั้นคลิปสั้นให้เป็น reel เป็นอะไรต่างๆตรง ก่อนที่เราจะแชร์นะมันโอเคไหมมันดีปลอดภัยหรือเปล่า ถ้าทำไม่ถูกต้องอาจจะถูกเตือนถูกปิดกั้น อีกอันหนึ่งก็เป็นในเรื่องของการที่แปลงนะแต่ว่าต้องต้องไปดูด้วยว่า แต่ละกลุ่มเขาเปิดโอกาสให้ให้เราแชร์ข้อมูลแชร์อะไรไปมากน้อยขนาดไหนต้องไปศึกษาระเบียบเขาด้วยนะครับบางครั้งเราอาจจะดูไม่ทั่วถึงตรงนี้ก็ ทุกท่านต้องไปตรวจสอบตรวจเช็คให้ดีด้วย ในการที่แชร์ไปแต่ละกลุ่มแล้วว่าแต่ละกลุ่มเขาเรื่องของไอ้เทคนิคหรือการส่งต่อการแชร์ต่างๆซึ่งตอนนี้เขารู้สึกจะเข้มมากขึ้นในการตรวจสอบซึ่งบางครั้งเราอาจจะ ถูกใบเหลืองใบแดงจะถูกปิดกั้นนะ อาจถูกปิดกั้นนะครับก็ให้ระวังก็ศึกษาให้ดี ซึ่งประสบการณ์ของผมที่ผ่านมาผมก็โอ้โหวันหนึ่งผมทำสิบคลิปแล้วเขาไม่เปิดโหมดสร้างรายได้เนี่ยเขาก็แชร์ได้เต็มที่ไม่มีปัญหา อ่าก็จัดการได้แต่ถ้ากรณีของเราเปิดโหมดมืออาชีพนะครับแชร์มากเกินไปก็ข้อความอีกโอ้เป็นยี่สิบใช่ไหมเยอะไหมเราก็แชร์เยอะมาก แต่การแชร์ของเรานะครับเราก็ไม่รู้ว่ากลุ่มบางกลุ่มเขาปิดกั้นแล้วนะ ครับสวัสดีครับทักทายยามเย็นครับทักทายกับทุกท่านมีความสุข